ดร.นิวฟาดปิยบุตร คนไร้การศึกษายังมีคุณค่ามากกว่า หลังเห็นดีด้วย 3 นิ้วโห่ใส่เพลงสรรเสริญ จากกรณีที่นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า ได้ทวีตข้อความระบุว่า ปรากฏการณ์การโห่ใส่เพลงสรรเสริญใน concert blackpink ไม่ใช่เรื่องแปลก มันเป็นอาการที่บ่มเพาะมานานในหมู่เยาวรุ่นมานานแล้ว ผ่านโรงหนังผ่านการรับปริญญา วิธีการแก้ไขที่ง่ายที่สุดเพื่อรักษาสถาบันกษัตริย์และภาพลักษณ์คือ หยุดการเปิดเพลงหรือพิธีกรรมแบบนี้เสีย ถ้าเปิดเพลงแล้วมีคนโห่ ถ้าเปิดเพลงแล้วมีคนไม่ยืนเป็นจำนวนมาก จะแก้อย่างไร ระหว่างตามไปกดดันคุกคาม จับไปติดคุกให้หมด ล่าแม่มด หรือยอมรับความจริงว่ายุคสมัยเปลี่ยน แล้วเลิกพิธีกรรมแบบนี้เสีย โดยล่าสุด ดร.ศุภณัฐ อภิญญาหรือ ดร.นิว นักวิจัยภายใต้สถาบัน Mass Center และคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ University of Arkansas ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้โพสต์ข้อความใน Facebook ถึงเรื่องดังกล่าวว่า คนไร้การศึกษายังมีคุณค่ายิ่งกว่านายปิยบุตร นายปิยบุตรจ้องบิดเบือนให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยทุกวิถีทาง อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในตัวต้นเหตุที่อยู่เบื้องหลังของการยุยงปลุกปั่น คอยชี้นำทางความคิดเยาวรุ่น 3 นิ้ว ให้ออกหน้าทำผิดติดคุกติดตารางแทนตัวเองอย่างอำมหิตมาโดยตลอด จึงไม่แปลกที่นายปิยบุตรจะโหนกระแสกักขะต่ำตม โห่ร้องใส่เพลงสรรเสริญพระบารมี แล้วเหยียบย่ำจิตวิญญาณประชาธิปไตยแห่ง 14 ตุลาได้อย่างน่ารังเกียจและขยะแขยงเสียเอง เพลงสรรเสริญพระบารมีคือเสียงจิตวิญญาณแห่งประชาธิปไตย การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนในเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 นอกจากจะมีริ้วขบวนธงชาติ ขบวนเสมาธรรมจักร ขบวนเดโชชัย อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ แสดงให้เห็นว่าชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นจิตวิญญาณแห่งประชาธิปไตยไทย ที่ได้ยึดเหนี่ยวประชาชนไว้ด้วยกัน และยังมีการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอีกด้วย ทั้งนี้ ศาสตราจารย์ดร.ลอส พิเซีย ได้เคยตีพิมพ์หนังสือ Thailand in Transition ผ่านสำนักพิมพ์ University of Hawaii Press ในปีค.ศ. 1985 มีข้อความหลายช่วงหลายตอน ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า เหตุการณ์ 14 ตุลาเป็นการต่อสู้เพื่อขับไล่เผด็จการทหาร โดยไม่ได้มีความขัดแย้งกับสถาบันพระมหากษัตริย์แต่อย่างใด อีกทั้งผู้ประท้วงได้มีการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อแสดงความเคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยอย่างแจ่มชัด ดังนั้นเมื่อได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี ผมจึงไม่ลังเลที่จะยืนตรงด้วยความภาคภูมิใจเสมอ และจะปฏิบัติเช่นนี้ตลอดไป เพราะการยืนตรงให้เพลงสรรเสริญพระบารมีไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงความจงรักภักดีเท่านั้น หากแต่ยังเป็นการยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพและให้เกียรติต่อจิตวิญญาณแห่งประชาธิปไตยในเหตุการณ์ 14 ตุลาที่เคยหลอมรวมและยึดโยงปวงชนชาวไทยไว้ด้วยกันภายใต้ความรักและความสามัคคี
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand